สวัสดีครับผมนะ FC ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามาไหว้ศาลสมเด็จปู่ในสวนนะครับผมนะ ที่อำเภอเมืองครับหนองบัวลำพูครับผมนะเราก็ไปไหว้ศาลกันครับผมนะ ผมตอนนี้ก็อยู่น้ำตกเข้าโตนะครับนะเมืองหนองบัวลำพูครับผมไปดูน้ำตกกัน โอ้ไหลแรงครับไหลแรง ฝนดีครับปีนี้ นะครับ น้ำตกมีน้ำนะครับผมมีได้ชมบรรยากาศน้ำตกกันตอนนี้ ชมหน้าผาครับ ภูพานน้อย บนภูพานน้อยนะก็เราก็จะมองเห็นนะครับ เมืองหนองบัวลำพูนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดไอ้ผาชี้เมืองนะครับผมนะ ก็เป็นหน้าผาครับที่เราจะได้มองไปด้านล่างครับ เมืองหนองบัวลำพูครับ อีกจุดหนึ่งนะครับผม สวยงามเช่นเดียวกัน ผาครับชี้เมือง แล้วก็เดินไต่บันไดเอานะครับ เป็นราวเหล็กนะครับผมนะเอาไม้ อึ๊บ ครับแล้วก็เรามาชมครับเมืองหนองบัวลำพู ครับด้านหน้าเรา วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวเมืองหนองบัวลำพูนะครับ ผมเราก็เลยได้มาที่ครับภูพาน้อยนะครับ เราก็จะไปตามครับบันไดนะครับนะ ไปถึงหน้าผานะครับ ชมบรรยากาศของ ดวงดาวพระอาทิตย์ <laughs> ครับมากลางคืนในดวงดาวครับผมมากลางวันนี่ก็จะชมพระอาทิตย์แล้วก็ชมเมืองหนองบัวลำพูกันไปไปครับผมไป ครับลานชมวิวนะครับ 409 ครับทางไปครับผม เดินตามหน้าผาไปนะครับนะก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ ชมหน้าผาชมวิวครับชมธรรมชาติ ครับก็มีดอกกระเจียวนะครับผมนะอยู่ระหว่างทางนะครับ ทางที่เราจะเดินขึ้นชมหน้าผานะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ มีดอกกระเจียวให้ชมด้วย อากาศดี ถ้าใครไปไม่ถึงนะครับ ดอกกระเจียวนะ จังหวัดชัยภูมิก็มาชมที่ภูพานน้อยนะครับ เมืองหนองบัวลำพู ครับทางไป ชมป่าดอกกระเจียวนะครับผมโอ้เต็มแล้วครับทาง ไปเรื่อยครับผมใกล้ถึงละ นั่นก็เป็นร้านนะครับกว้างเลย ค่ำๆเย็นๆครับผมนะมาออกกำลังกายที่นี่ครับนะน่าจะได้บรรยากาศ ไม่น้อยเลยทีเดียว ครับถึงแล้วนะครับผมนะจุด เบิงดาวครับบนดินนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เห็นแต่พระอาทิตย์นะครับนะเพราะว่าเรามาตอนกลางวัน ถ้าใครมาเที่ยวตอนกลางคืนครับ แล้วก็ มาช่วงฟ้ามืดๆนะครับผมนะถ้าดวงจันทร์ไม่มีในวันนะคงจะเห็นดวงดาวครับบนท้องฟ้าเต็มเลย แล้วก็เห็นไอ้แสงสีของเมืองหนองบัวลำพูครับสวยงามมากเลย ครับมาเที่ยวมาชมได้ครับผมภูพาน้อยครับ เบิงดาวบนดินภูพาน้อยครับผมนะใครมาที่นี่ก็จะได้เบิงดาวครับนะ แม้แต่อยู่ขี้ดินเราก็จะเห็นดวงดาว ครับมุมนี้ก็จะเห็นเมืองหนองบัวลำพูนะครับนะ เป็นจุดชมวิวนะครับ ผมนะจะเห็น หนองบัวนะครับ ด้านล่างนะครับ เมืองหนองบัวลำพู ท้องทุ่งครับนะ ท้องนา เขตเมืองหนองบัวลำภูครับและใกล้เคียง ครับสำหรับคลิปเที่ยวเมืองหนองบัวลำภูครับวันนี้ก็คงจะจบและก็ลา FC ท่านผู้ชมแต่เพียงแค่นี้นะครับผมนะ โชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ